ถ้าเกิดใครอยากจะเก่งเรื่องนั่งสมาธิมาดูคลิปนี้ผมเป็นคนสอนนั่งสมาธิแบบอัลฟาคนแรกในประเทศเลยนะมันเป็นการนั่งสมาธิที่ได้ผลที่สุดเลยคือการนั่งสมาธิมันมีหลายแบบนะได้ผลเนี่ยผมหมายถึงผลของการที่จะเสกแล้วก็มีผลในเรื่องของสุขภาพเรื่องของการสงบใจนะครับการนั่งสมาธิแบบอัลฟาเนี่ยมันนั่งสมาธิสั้นมากแล้วก็สร้างผลลัพธ์ได้ผลลัพธ์คือ 1. ความสำเร็จความร่ำรวยสุขภาพ แล้วก็แก้ปัญหาทำสมาธิก่อนนอนรวยทำยังไงรู้ป่ะก่อนนอนนะสะกดจิตตัวเองก่อนนอนเนี่ยตั้งโปรแกรมใหม่เวลาก่อนนอนคุณใส่โปรแกรมอะไรคุณมีโอกาสในการเลือกแต่พอคุณนอนปั๊บคุณไม่มีโอกาสแล้วมันไปสร้างแล้วจิตใต้สำนึกนี่คือ 90-95% ทรงพลังมากกว่าสิ่งที่คุณใช้สมองคิดอีกก่อนนอนมันจะสลึมสลือแล้วคุณจะมีโอกาสมีทางเลือกแต่พอนอนปั๊บไม่มีทางเลือกแล้วทางเลือกหมดแล้วมันไปสร้างสิ่งที่คุณคิดตอนก่อนนอน